ลิเวอร์พูลแพ้ PSV หนึ่งต่อสี่ ฝันร้ายที่แอนฟิลด์ มหาวิกฤตแล้ววิกฤตเล่า ลิเวอร์พูลยังคงเผชิญความตกต่ำอย่างน่าเหลือเชื่ออย่างต่อเนื่อง จากความพ่ายแพ้คาบ้านอย่างยับเยินต่อ PSV psveindhoven สี่ต่อหนึ่ง ในศึกยูฟ่า ChampionsLeague ทำให้พวกเขายืดสถิติแพ้รวด สาม นัดติดต่อกัน และเสียประตูมากกว่า สาม ประตู ซึ่งถือเป็นผลงานที่ย่ำแย่ที่สุดในรอบ เจ็ดสิบเอ็ด ปีของสโมสร ฟานไดค์จุดเริ่มต้นของหายนะ ArneSlot ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกำลังตกเป็นเป้าสายตามากขึ้น และจุดเริ่มต้นของความหายนะก็คือ จังหวะที่ VirgilVanDijk ทำแฮนด์บอลจากลูกเตะมุมของ PSV psveindhoven ในช่วงต้นเกม อีวาน เปริซิช รับหน้าที่สังหารจุดโทษอย่างเยือกเย็นในนาทีที่ หก ให้ทีมเยือนขึ้นนำอย่างรวดเร็ว ลิเวอร์พูลกลับมาตีเสมอได้อย่างรวดเร็ว จากจังหวะยิงของ CodyGakpo ที่ตามซ้ำจากระยะ สิบสอง หลา แม้จะมีความพยายามบุก และมีโอกาสขึ้นนำจากการหม่งชนคานของฟานไดค์แต่พวกเขากลับไม่สามารถทำประตูนำได้ เพียง สิบ นาทีของครึ่งหลัง ลิเวอร์พูลก็ถูกลงโทษอีกครั้ง จากความแม่นยำในการแอสซิสต์ของเมาโรจูเนียร์ที่จ่ายบอลทะลุช่องให้กุสทิล ยิงผ่านจอร์จี้มามาดัชวิลลี่อย่างเฉียบขาด โคนาเต้คือตัวปัญหา สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลงไปอีก เมื่อริคาโด เปปปี้ฉวยโอกาสจากความผิดพลาดในการครองบอลของอิบราฮิมาโคนาเต้ และแม้ลูกยิงแรกจะชนเสา แต่ CouhaibDriouech ก็ตามซ้ำเข้าประตูที่ว่างเปล่าอย่างง่ายดาย Man of the Match ดริอุสปิดท้ายค่ำคืนอันน่าจดจำของ PSV ด้วยประตูที่ สี่ ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บทำให้แฟนบอลจำนวนมากต้องเดินออกจากสนามแอนฟิลด์ด้วยความผิดหวัง เขาจึงถูกยกให้เป็น Man of the Match ในเกมนี้ ความกดดันต่อสล็อต ความพ่ายแพ้อย่างยับเยินครั้งนี้ ยิ่งเพิ่มความกดดันบนบ่าของ ArneSlot อย่างหนักหน่วง สถิติการแพ้ สาม นัดติดต่อกัน ด้วยสกอร์ห่าง สาม ประตูขึ้นไป ถือเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าสาม และเสียงโห่ที่ดังขึ้นก่อนจบเกม เป็นเครื่องบ่งชี้ว่าตำแหน่งของเขากำลังถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด แนวรับน่าตกใจ และไร้ระเบียบวินัย ความผิดพลาดส่วนบุคคล ทั้งการทำแฮนด์บอลของฟันไดค์และการเสียบอลของโคนาเต้ ได้ตอกย้ำว่าทีมกำลังเผชิญกับวิกฤตการณ์เต็มรูปแบบ ไม่ใช่แค่ฟอร์มตกธรรมดา การต้องเปลี่ยนตัวอเล็กซานเดอร์ อีซัก ลงมาแทนฮูโก เอคิเต้ที่บาดเจ็บยังเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สล็อตต้องเผชิญในค่ำคืนแห่งความผิดหวังนี้ ความสำเร็จของ PSV ค่ำคืนนี้จะเป็นหนึ่งในค่ำคืนที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลยุโรปของ PSV